สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับพิมพ์มนสิชา อุทิศชลานนท์ Investment Strategist จากบลจ. Principal นะคะ ในวันนี้พิมพ์จะมาแนะนำกองทุน RMF SSF ที่ทางบลจ.แนะนำให้ทุกท่านลงทุนกันค่ะ เริ่มต้นกันที่กองทุนแรกนะคะ คือกองทุน Principal VNEQRMF ซึ่งกองทุนนี้เราเพิ่งจะมีการ ไอ พี โอ กันไปนะคะสำหรับกองทุนนี้นะคะ จะมีการลงทุนหลักๆในประเทศเวียดนาม โดยกองทุนหลักค่ะสามารถสร้างผลตอบแทนนะคะ ได้สูงถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมจนถึงช่วงเดือนกันยายน เอาชนะ Benchmark ที่อยู่ที่ สิบสองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ สำหรับความน่าสนใจในการลงทุนในประเทศเวียดนามนะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็น สาม หัวข้อหลักๆนะคะ หนึ่ง ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ สอง ก็คือเรื่องของตลาดหุ้นนะคะ แล้วเรื่องที่สาม ก็คือเรื่องของความสามารถของผู้จัดการกองทุนของบลจ. Principal นั่นเองค่ะ หัวข้อแรกนะคะ เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ เศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยเรียกได้ว่ามีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดย ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยคาดการณ์นะคะว่า จี ดี พี ของเวียดนามเนี่ยจะมีการเติบโตสูงถึง หกจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยในช่วงอีก ห้า ปีข้างหน้านะคะ ซึ่งการเติบโตของ จี ดี พี มาจากการลงทุน เอฟ ดี ไอ นะคะ หรือว่าการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศที่มีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การบริโภคในประเทศนะคะ ที่เติบโตสูงขึ้นจากการที่ประชาชนมีรายได้เติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เรื่องของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ประเทศเวียดนามมากขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ คือทางรัฐบาลแล้วก็ทางแบงก์ชาติของเวียดนามเองเนี่ยก็มีมาตรการสนับสนุนทางเศรษฐกิจออกมาอย่างมากมาย อย่างเช่นในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ แบงก์ชาติของเวียดนามเนี่ยก็มีการลดดอกเบี้ยลงเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถมีเงินจับจ่ายใช้สอย การที่เงินกู้ในประเทศนะคะลดลง หัวข้อต่อมานะคะ คือเรื่องของตลาดหุ้น ถ้าเรามาดูสถิตินะคะ เราจะเห็นว่าตลาดหุ้นของเวียดนามณตอนนี้ค่ะ อยู่ในราคาที่ค่อนข้างถูกนะคะ เมื่อดูจาก forward พี อี คืออยู่ที่ประมาณลบ หนึ่งจุดห้า เอส ดี เลยจากค่าเฉลี่ย ห้า ปีนะคะ ซึ่งก็เป็นจุดที่นักลงทุนหลายๆคนเนี่ยสามารถเข้าซื้อรอให้ตลาดหุ้นเนี่ยเติบโตสูงขึ้นได้นะคะ เนื่องจากตลาดหุ้นเวียดนามเองเนี่ยเราก็มีการคาดการณ์กันไว้นะคะ ว่ามีโอกาสเติบโตสูงถึงประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยค่ะเรื่องที่สามนะคะ คือเรื่องความสามารถของผู้จัดการกองทุนของบลจ. Principal ที่ลงทุนในกองทุน Principal VNEQRMF เนี่ยก็คือเป็นคนที่ดูแลนะคะ กองทุนหลักก็คือ Principal VNEQ Class X นะคะ เป็นคนเดียวกัน โดยหลักการการลงทุนในกองทุนหลักอะค่ะ จะเป็นการลงทุนโดยตรงในประเทศเวียดนาม คือผู้จัดการกองทุนนะคะ จะมีการเลือกหุ้นเองรายตัวเลยนะคะ ไม่ได้ไปลงทุนผ่านกองทุนอื่นๆทำให้การวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วการเลือกหุ้นเนี่ยเราสามารถทำได้ดีมากขึ้น โดยหลักการในการวิเคราะห์ของผู้จัดการกองทุนนะคะ จะใช้ทั้งแบบ Top Down เพื่อประเมินว่าอุตสาหกรรมใดมีความน่าสนใจนะคะ แล้วก็ใช้แบบ Bottom up นะคะ เพื่อประเมินมูลค่านะคะ แล้วก็เลือกซื้อของที่ราคาถูก แต่ว่ามีโอกาสเติบโตสูงนั่นเองค่ะ โดยผู้จัดการกองทุนเองนะคะ ก็จะมีการทำ Company Visit แล้วก็ Channel Check ที่ประเทศเวียดนามเนี่ยอย่างน้อย หนึ่ง ปีด้วย ผู้จัดการกองทุนของเราอะค่ะ ยังให้ความสำคัญกับเรื่องธรรมาภิบาลของบริษัทนั้นๆด้วยค่ะสำหรับพอร์ตการลงทุนของกองทุนหลัก Principal VNEQ Class X นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเน้นลงทุนในกลุ่ม Financial Service เช่น โบรกเกอร์ต่างๆนะคะ Property โดยเฉพาะ Property ในกลุ่มที่ขายให้กับคนรายได้ระดับปานกลางนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ Consumer Discretionary นั่นเองค่ะ โดยในปัจจุบันนะคะ เรามีสัดส่วนในกลุ่มการเงินเนี่ยสูงถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีสัดส่วนในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์อยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีสัดส่วนอยู่ในสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะ หรือว่า Consumer Discretionary เนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดย Top ไฟว์ Holding ของเรานะคะ ก็จะเป็นกลุ่มธนาคารนะคะ สอง ตัวนะคะ เป็นกลุ่มวัสดุนะคะ หนึ่ง ตัวนะคะ ค้าปลีก หนึ่ง ตัว แล้วก็กลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศ หนึ่ง ตัวค่ะสำหรับผลการดำเนินงานของกองทุน Principal VNEQ Class X ซึ่งเป็นกองทุนหลักของกองทุน Principal VNEQRMF นะคะ โดยผลตอบแทนในเดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายนเนี่ยสูงถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาชนะ Benchmark ที่อยู่ที่ สิบสองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ ในขณะที่ความผันผวนของกองทุนนะคะ ก็อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าความผันผวนของ Benchmark ที่อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะเห็นว่ากองทุนของเรานะคะ ก็มีความผันผวนน้อยกว่านะคะ ในขณะที่ผลตอบแทนเนี่ยได้มากกว่า อันนี้ก็แสดงถึงความสามารถของผู้จัดการกองทุนของบลจ. Principal ได้เป็นอย่างดีค่ะ